หนึ่ง ต้องสร้างวิหารเพื่อเป็นฐานดวงให้ตัวเองหนึ่งต้องสร้างโรงพยาบาลเพื่อรักษาคน หนึ่งต้องสร้าง หลายๆอย่างอะคือที่แกบอกหนึ่งมาหนึ่งก็จะทำตามที่แกบอกทุกอย่างเลยหนึ่งก็ช่วยเหลือแต่ส่วนใหญ่บุญที่แกต้องการให้ทำอะ เป็นการทำบุญเกี่ยวกับส่วนรวม ทั้งนั้น เช่นการสร้างห้องน้ำในที่สาธารณะ การสร้างซื้อเครื่องมือทางการแพทย์บริจาคให้กับโรงพยาบาล คุณ ในความคิดหนึ่งนะ เขาทำให้หนึ่งเชื่อได้ขนาดนั้นน่ะเขาบอกหนึ่งก็ได้ว่าหนึ่งต้องถวายค่าครู10 ล้านชีวิตหนึ่งจะดีขึ้น หนึ่งก็ทำแต่สิ่งที่เขาบอกว่าเขาบอกหนึ่งว่าอ่ะกูทำให้มึงแบบนี้แล้วแต่สิ่งที่มึงจะต้องทำให้กูอ่ะ คือมึงเอาเงินไปถวายโรงพยาบาลนี้500,000มึงเอาเงินไปถวายโรงพยาบาลนี้100,000มึงเอาแมสมึงมีแมสใช่ไหมมึงเอาแมสไปบริจาคที่นี่ มึงไปทำห้องน้ำตรงนี้ มึงไปช่วยเหลือเด็กบนดอยตรงนั้น เนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันใช่เหรอ เคยเรียกร้องปะเคยได้ยินแกเรียกร้องปะ ไม่เคย ให้เองให้ยังไม่อยากเอาเลย พูดตรงๆ ให้ยังไม่อยากเอาเลย ตึ๊บตึ๊บใส่เลยแหละ ไม่พูดไม่สน ไม่เอาไม่รับเฉย หนูถามหน่อยดิ คนเราอ่ะเป็นฆราวาสอ่ะ มีตำหนักขนาดเนี้ยทำให้หนูเชื่อขนาดเนี้ย หนูรวยขนาดเนี้ยเรียกเงินจากหนูก็ได้เป็นล้านน่ะไม่เอาแต่สั่งให้หนูเงินไปบริจาคโรงพยาบาล สั่งให้หนูเงินไปบริจาคที่นั่นที่นี่ มีไหมอะ ที่เขาจะให้ทำแบบเนี้ยมีเปล่า?